คนไข้เนี่ยเห็นไหมมีก้อนตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยเป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็น
ใช่ใช่เป็นมานานค่ะ
แล้วปวดเนี่ยตรงนี้ปวดเนี่ยเจ็บก้อนตรงนี้นะ ชัดเจนนะมันเป็นลักษณะ tophi ของเกาต์ tophi คืออะไรก็คือว่าผลึกยูริกเนี่ยมันไปตกตะกอนตามข้อแล้วมันก็พอกแล้วก็ทำให้เกิดเป็นแค่ก้อนหินปูนเนี่ยขึ้นมารอบๆข้อพวกนี้สำคัญโรคเกาต์เป็นโรคเกาต์นะ การรักษาพวกนี้นะก็คือหนึ่งก็คือคนไข้มักจะถามว่าผ่าตัดออกได้ไหมผ่านะผ่าได้แต่ว่าผ่าเสร็จเวลาแผลจะติดมันติดช้า เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเวลามันเกิดตะกอนเกาต์ไปตกตามข้อต่างๆเนี่ยมันจะแทรกซึมไปในเนื้อดีๆทั้งหมดเลยมันก็เลยทำให้บวมขึ้นมาทั้งหมดนั้นเวลาผ่าตัดเนี่ยบางทีมันไม่รู้จะเอาอะไรออกมา มันก็เลยจะมีปัญหาอันที่หนึ่งนะอันที่สองก็คือการรักษาก็คือว่าหนึ่งต้องไปประเมินก่อนว่ายูริกในเลือดเท่าไหร่ไปตรวจเลือดดูค่ายูริกกันดูค่าไต อันที่สองคือต้องไปตรวจปัสสาวะ24ชั่วโมง เพื่อที่จะดูว่าในปัสสาวะมียูริกมากน้อยขนาดไหนบ้างถ้าในปัสสาวะมียูริกมากแสดงว่าไตขับออกได้ดี เพราะฉะนั้นต้องไปกินยาลดการสร้าง นะเพราะกลไกในการเกิดเกาต์สองเรื่องคือสร้างเยอะเกินไปหรือว่าไตขับออกได้ไม่ดี นะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องไปตรวจปัสสาวะ24ชั่วโมงก่อนเพื่อจะเลือกอีกทีว่าเราจะใช้ยากลุ่มไหนนะ